ขายของอย่างไรไม่ให้มีคู่แข่ง วันนี้เราออกมาทำออนไลน์ออกมาขายของออนไลน์ ก็มีคนที่ออกมาขายสินค้าเหมือนเหมือนกับเราขายสินค้าเดียวกับเราทำอย่างไรเราถึงจะไม่ต้องกลัวคู่แข่งหรือไม่ต้องมีคู่แข่ง และทำให้เราสามารถขายสินค้าเดียวกันกับคนอื่น แล้วเราก็ยังขายได้ดีกว่า โดยไม่ต้องไปแข่งเรื่องราคา วันนี้ครูไก่โต้งมี สาม ความลับมาฝากพวกเราทุกคนในการที่ทำให้คุณขายของแล้วไม่ต้องกลัวคู่แข่ง หนึ่ง ให้คุณออกมาขายตัวเอง เพราะวันนี้ถ้าคุณออกมาขายตัวเอง และทำให้เขาชอบ เขารักคุณได้ มันจะทำให้คุณสามารถขายสินค้าได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวคู่แข่งที่ขายสินค้าเดียวกัน เพราะทุกเหตุผลของการซื้อมันจะเกิดจากตัวคุณ เพราะเขารักในตัวคุณ และการที่คุณจะออกมาขายตัวเองได้ วันนี้คุณต้องออกมา มาให้คนเห็นออกมาไลฟ์สด หรือมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวคุณ เพื่อให้คนรู้จักคุณ และเพื่อขายตัวเองทำให้คนติดตามคุณ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถขายของได้ โดยไม่ต้องกลัวคู่แข่ง สอง ให้คุณออกมาขายประสบการณ์ เพราะการที่คุณออกมาขายประสบการณ์ของการใช้สินค้านั้นๆ หรือของการแก้ปัญหาด้วยสินค้านั้นๆ ให้กับคนที่เขาเข้ามาดูคุณ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขากับคุณมีประสบการณ์เหมือนๆกัน มันจะทำให้เขาเชื่อและอยากจะได้สินค้าเพื่อไปแก้ปัญหาเหมือนๆกัน ที่เขามีปัญหาเหมือนๆกับคุณ มันจะทำให้คุณขายสินค้าได้ โดยไม่ต้องกลัวคู่แข่ง สาม ขายความเชื่อ วันนี้คุณต้องออกมาขายความเชื่อ ให้เขามีความเชื่อมั่น ความมั่นใจในตัวคุณและตัวสินค้าของคุณ ด้วยการทำให้เขาชอบ เขาเชื่อในสินค้าของคุณ มันจะทำให้คุณสามารถขายได้ เช่นวันนี้คุณออกมาแสดงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการใช้สินค้าของคุณ หรือคุณออกมาขายความเชี่ยวชาญของคุณ ให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญกับเรื่องนั้นจริงๆ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายสินค้าได้ และไม่ต้องกลัวคู่แข่ง ไม่ว่าจะขายสินค้าเดียวกันก็ตาม เพราะเขาจะตัดสินใจซื้อสินค้าจากคุณ เพราะว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ เขาเชื่อว่าคุณเป็นเอ็กซ์เพิร์ทในเรื่องนั้นๆ นี่คือ สาม ความลับที่จะทำให้คุณขายสินค้าได้ดีโดยไม่มีคู่แข่ง ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไรก็ตาม คุณจะชนะทุกคนที่ขายสินค้าเหมือนๆกับคุณ